ตอนนี้ 2,000 HP แล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้จะมาสอนทำ 2,000 HP นะครับเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็น 4.5.0 นะครับ เป็นตัวโปรนะครับ เงิน 50 ล้านนะครับผมนะก็วิธีทำนะครับ ง่ายชิบหายเลยครับ ง่ายมากนะครับ กดไปที่ tuning นะครับ ซื้อเครื่องอะไรก็ได้ที่คุณอยากซื้อครับ กดไปที่ตรงนี้ครับ ซื้อเทอร์โบ200,000ครับ ซื้อยาง10,000แล้วก็ท่อ แต่อย่าไปซื้ออันนี้นะครับ ที่อะไรเนี่ย ไอชิป tuning ไออัน 5,000 บาทอะข้าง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 ๆเบรกอะไอชิปอะไรเนี่ยแหละนะครับ อย่าเพิ่งไปซื้อมานะครับ ไปซื้อเบรก fast gearbox นะครับ แล้วก็ intercooler นะครับ แล้วก็ท่อ ทีนี้นะครับ เราก็กดไปที่ไอเนี่ยไอ5,000ไอชิปอะไรเนี่ย แล้วก็ออกมาครับ แล้วก็เข้าไปที่tuning ใหม่นะครับ แล้วก็กด buy นะครับ ดีดทีนี้ HP ก็เพิ่มมาแล้วนะครับ ทีนี้ทำเหมือนเมื่อกี้ไปเรื่อยๆครับ อันนี้กดที่ชิปนะครับออกมาครับ แล้วก็เข้าไปแล้วกด buy นะครับ ให้มันครบ 2,000 HP อ่ะตอนนี้ 2,000 HP แล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ผมกลัวคลิปมันจะสั้น มันสั้นไปไหมอ่ะ เอาจะคันนะสักคันไปไปไปผมเอาคันนี้กัน สุ่มเอารถอะไรไม่รู้นะครับ นะครับถ้าเหมือนเมื่อกี้นะครับ ซื้อเครื่องอะไรก็ได้ครับ ยางเทอร์โบปึ๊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 บแค่นี้นะครับ2,000 HP อ่ะก็ใครดูไม่ทันก็ไปกอดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเกมเลยนะครับผมใช้รถคันนี้เข้านะไปนะครับนี่นะครับ เราก็วิ่งไปนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ2,000 HP ง่ายมากเลยโคตรง่าย
Empty hearts and neon lights.
ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ PK วิ่งถึง900 1,000นะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
To be alone.